โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่กับรถ Bugatti Chiron นะครับ ซึ่งก็จะบอกเลยว่าเป็นรถที่ราคาแพงมากครับทุกคนนะดูจากทรงแล้วเนี่ยต้องมี300ล้านบาทแน่นอนแต่สภาพมันตอนนี้เนี่ยช่างน่าสงสารเหลือเกินครับทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งไว้นะครับสนิมนี่กัดรอบคันหมดเลย และจุดเด่นของ Bugatti เนี่ยก็คือเข็มไมล์รถครับทุกคนนะจะสังเกตได้ว่าไมล์ความเร็วรถเนี่ยสูงถึง500กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะเว้ย ก็จะบอกเลยว่าบ้าไปแล้วนะผมนะรถบ้าอะไรว่าวิ่งได้ถึง500กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาจังวันนี้ขอเช็คเครื่องหน่อยครับผมนะ เบิ้ลหน่อยอู้ ทุกคนได้ยินปะ โอ้โหเสียงเหมือนแบบเครื่องยนต์หายใจอ่ะ Bugatti เนี่ยมันเครื่องยนต์ V อะไรวะทุกคนนะดูทรงน่าจะเป็น V12 นะครับ V12 ใช่ไหมจังวันนี้ก็ได้เวลาขับไปเข้าอู่ครับผมประตูไม่ต้องสนใจนะครับชนไปเลย เฮ้ยแต่พี่ชอบเสียงเครื่องว่ะทุกคนนะเสียงเครื่องมันเหมือนกับแบบว่าอสุรกายหายใจครับผมขอลองหน่อยแล้วกัน เห็นนะจังหวะถอนคันเร่งอ่ะ โอ้โห โอ้ยมีวิงหลังครับผมวิงหลังยกขึ้นมาได้เชดอ อันนี้เรายังไม่ได้จูนนะครับ แต่เสียงนี่คือแบบโดนใจเลยอะ จางวะเนี่ยตบลงมาหนึ่งครับผม โอ้โห แต่ทำไมไม่มีไฟออกท่อเลยวะ ไหนขอลองข้างในห้องเครื่องหน่อยดีเสียงมันจะลั่นเหมือนข้างนอกครับเบ้าจางวันนี้ไปครับผมหวดเลยอ๋อ พี่ชอบตรงเข็มหน้าปัดรถเนี่ยมันมีความเร็วถึง500กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ มันดูแบบ มันดูซิ่งดูแรงจัดเลยนะปกติเขานี่ออกแบบมาให้แบบเป็นรถระดับเทพอะครับ เฮ้ยเข้าป่ากล้วยไอ้น้องใจเย็น โอ้โห แต่รู้สึกว่าการลงการเลี้ยวนี่พี่ว่าค่อนข้างมีปัญหานะครับสำหรับคันนี้นะ จังวันนี้เอาใหม่ครับผม Bugatti Chiron เห็นได้นะ ออกตัวแบบนิดๆหน่อยๆนี่มันจะปัดตลอดเลยสูตรล้อน่าจะมีปัญหาผมนะ ตบกันยาวๆผมวู้ เกียร์4วิ่งไป200กว่าครับผมนะ <laughs> แม่งลุยทุ่งข้าวโพดอย่างเดียวเลย จังวันนี้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเอ้ยขับเป็นรถออฟโรดเลยน้องใจเย็นเพื่อนใจเย็น พี่ว่ารถเดิมๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงมากแล้วผมนะสำหรับ Bugatti Chiron เราขออนุญาตลองหวดหน่อยดิ เดี๋ยวพี่ขอจะเช็คเกียร์หน่อยนะครับว่ามันมีกี่เกียร์นะ ดูทรงพี่ว่าน่าจะมี7เกียร์ว่ะตอนนี้เกียร์4ครับผมวิ่งไป290เกียร์5วิ่งไป300นะครับอันนี้คือยังไม่ได้จูนนะ รถเดิมๆครับผมไปครับผมเกียร์6เกียร์6กำลังจะไปที่400นะครับ โอ้โหโคตรแรง แรงเกินเอาแล้วผม เกียร์6วิ่งไป400เกียร์7ครับผมนะ ตบไปได้ถึงเกียร์7นะครับ โอ้โหแรงเกินนะผมนะ รถเดิมๆยังไม่ได้จูนนะครับโอ้เมื่อกี้ไฟแลบครับผม จะไปเรื่องใช่ถนนหมดแล้ว โอ้โห เวลาเบรกแล้วมีแบบวิงหลังยกขึ้นมาช่วยนะครับเป็น aerodynamic ในการเบรกเราจะได้ดีขึ้น เคผมนะเราจะทำการเข้าอู่กันเลยดีกว่าไปผม let's go อะไรตอนนี้ครับผมนะเราเข้าอู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสิ่งแรกที่เราจะทำเนี่ยนะคือการอัปเกรดเครื่องยนต์นะแต่รู้สึกว่า Bugatti Chiron เนี่ยมันจะมีให้อัพแค่เทอร์โบทุกคนอะไรวะ มันให้เราเปลี่ยนเป็นเทอร์โบ anti-lag ครับผมทุกคนนะโว้ เทอร์โบไฟแลบอีกแล้วนะครับโอ้โหโคตรดอกหัวบอกเลย ลำดับถัดมาก็จะเป็นเบรกครับผมนะพวกเบรกพวกอะไรนี่ก็ เราจะใส่เป็นเครื่องรถซิ่งแล้วกันนะครับ เอาตรงนะ
Okay.
Bugatti เนี่ยของแต่งมันไม่เยอะครับผมนะเพราะว่ารถเขาเนี่ยทำมาดีอยู่แล้วนะครับ และแรงม้ารถเราตอนนี้อยู่ที่ 1,479 แรงม้านะครับโอ้โห เดี๋ยวจะแต่งเป็นแบบนี้ละกันครับผมทุกคนนะเป็น Bugatti Chiron สีน้ำเงินนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันช่างดูรวยดูหล่อจริงดูดิ รอบๆคันนี่คือเก็บงานเนียบมากครับผมเดี๋ยวลองเอาไปขับกันเลยครับผมทุกคนนะไป let's go เอาละผมนะตอนนี้ Bugatti Chiron ของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะลงถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ พอแต่งออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมนะ Bugatti Chiron นี่พี่เพิ่มก็ไม่รู้ว่าต้องแต่งออกมาแบบไหนนะครับได้เวลาเช็คเครื่องครับผมทุกคนนะจังวันนี้เหยียบเลยครับผม อ๋อ ท่อลั่นนะครับท่อไฟลุกโอ้โห ไฟนี่พุ่งเยอะมากเลยนะ ไปครับผมตบหนึ่งไปเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปแล้วผม เอาตรงนี้ ได้ feel แบบว่าแลมโบอยู่นะครับ การตบเกียร์แบบนี้เชโดเป็นไง พอเข้าเกียร์ปุ๊บนี่ไฟแลบเลยน้องชายโอ้ เฮ้ย พอจูนออกมาแล้วรู้สึกว่า รถมันจะควบคุมได้ดีขึ้นนะครับ มันไม่ค่อยส่ายอ่ะ จางวันนี้ก็หวดเลยครับผม เดี๋ยวเราจะทำการไปทดสอบความเร็วที่ทางด่วนเหมือนเดิมนะครับ ทางด่วนเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาดิครับไอ้น้อง วู้ จังวันนี้การเข้าโค้งก็ คมกริบครับผมนะ ซัดไป4ตบไป5ครับผม ท่อนี่แตกรัวๆครับผมนะ เรามาหวดภายในดูบ้างครับผมนะตบลงมา3ครับผมตบมา2 เสียงโคตรดุนะ มาอีก เกียร์5วิ่งไป300นะครับ แต่พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่จะพารถคันนี้เนี่ยไปความเร็วที่500กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้หรือเปล่านะ เราก็ต้องมารอดูนะครับโอเค จังวันนี้ก็ จะถึงทางด่วนแล้วผม โอเคเราหวดตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันไปครับยาวๆตอนนี้ความเร็วอยู่ที่300กิโลเมตรครับผมจัดกันต่อนะครับมันมี7เกียร์นะ เฮ้ย รถอย่ามาขวางนะครับ ตอนนี้เกียร์6 400ครับผมตบ7เลยแล้วกัน ตบ7แล้วก็ภาวนาครับผมนะ อย่าให้เราชนอะไรนะครับ เฮ้ย420ครับผม ไปแล้วจ้า430ครับผม โอ้โหแม่งปกตินี่มันสมคำล่ำลือจริงครับผมนะ440มาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง ด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีรถซิ่งนะครับพี่ว่าเราแซงได้สบายๆแน่นอน สวัสดีครับสุดหล่อรถรุ่นอะไรเหรอพี่แซงนะ เอาละผมดูดิ ปกติเหมือนกันนี่หว่าแต่เป็นคนละรุ่นไอ้น้องวู้ โอ้โห พอจูนเต็มแล้วสุดจัดครับผมนะ ความเร็วนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับเรียบร้อยครับผม ทำไมเกมนี้เวลาเราปรับมุมกล้องแล้วมันรถมันส่ายเลยวะ มาเรามาทำการขับในห้องเครื่องกันบ้างครับผมนะมันจะแรงครับเอ้าปกติชิลอนไปครับผมอุ้ยโอ้โห เกียร์หนึ่งวิ่งไป100กว่าแล้วอะตบไป3นะครับผม ดูเข็มไมล์รถนะครับ ตอนนี้จัดไป300แล้วภายในไม่กี่วินาที ไปกันต่อครับผม ด้านหน้าต้องมุด ตอนนี้จะ400แล้วครับ โอเค300 400ไปแล้วตบไปอีกครับผม ดูเข็มหน้าไมล์รถดิ โอ้โหในชีวิตจริงนี่มันมีคนขับเร็วเท่านี้จริงๆเหรอวะ ไปแล้วจ้า ค่อนข้างที่จะ มีอาการสั่นครับผมนะ น่าจะเกิดจากถนนไม่ดีอ่ะ ไปแล้วผม435นะครับ เฮ้ยรู้สึกว่า จะหยุดอยู่แค่ประมาณนี้นะใช่ไหม440ได้ไหมเพื่อน โอ้โหพี่เก่งจัดเลยนะถ้าเราเลี้ยวเร็วเกินไปเนี่ยหัวทิ่มแน่นอนครับผม438โอเคลงเนินครับผม441ว่าไง โอ้โหมันเร็วจัดเลยนะ ตั้งแต่เล่นมานี่ Bugatti Chiron อยู่อันดับหนึ่งนะครับสำหรับด้านของความเร็วน้องชาย โอเคครับผมนะ น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ437นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโหเหลือเฟือเลยนะ <laughs> เร็วขนาดนี้นี่แบบเอาไปแข่งกับเครื่องบินเถอะ หากตามธรรมเนียมครับผมนะเดี๋ยวเราจะทำการไปแข่งสนามความเร็วนะครับซึ่งมันก็จะอยู่บริเวณสนามบินลางนะ ไปครับผม พี่จะทำการขับไปที่นั่นโดยเร็ว ขับง่ายอยู่อะคันเนี้ย การลงการเลี้ยวพี่ว่า คมเลยนะ เลี้ยวปุ๊บมาปั๊บไปแล้วผม ขับเข้าป่าขอลั่นๆเหมือนเดิมนะครับเอ้ยเอ้ยลั่นๆหน่อยน้องชายไปครับผม เฮ้ย พี่ว่า control ดีจัดเลยนะเข้าโค้งนี้หน่อย โอเคครับผมนะ รถมันไม่ค่อย drift ไง อาจจะเป็นเพราะว่า Bugatti เนี่ยหน้ายางเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ใครเคยเห็นล้อ Bugatti ก็ น่าจะนึกออกนะ feel เหมือนแบบว่ายางรถ10ล้ออ่ะ มาแล้วครับผมนะสนามบินลานที่เดิมน้องชาย Bugatti มันต้อง แข่งเป็นสนามทางตรงนะครับ ถ้าเอาไป drift นี่พี่ว่าไม่น่ารอดนะโอเค ที่เก่าเวลาเดิมน้องชาย สนามนี้เนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับรถปีศาจรถยมทูตอะไรอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารถที่เราจูนมาเนี่ยมันเป็นระดับแบบระดับสูงแล้วนะ ดูทรงเจอ hypercar แน่นอน แต่พี่ก็ไม่ได้หวั่นไหวแล้วอยู่แล้วเพราะว่า Bugatti Chiron เราเนี่ย top speed มันอยู่ที่435นะครับดูสิ เจอรถอะไรวะน้องชาย โอ้ ดูทรงเจอ Koenigsegg หรือเปล่าครับผม ขออนุญาตสตาร์ทเลย มา เจออะไรก็เจอครับผมนะ ไปเลยตบ2ครับผมวู้ speed ต้นอาจจะไม่ใช่เรานะครับแต่ speed ปลายพี่ขอนะไอ้น้อง โอ้โหไอ้สองคันหน้าอะไรวะน่ะ เร็วจัดเลยว่ะ เฮ้ยเราเริ่มมาผมเราเริ่มมาเฮ้ย เราเริ่มมาผมไม่ Holy shit <laughs> Holy shit คืออะไรวะ เฮ้ยแม่งเราเข้าที่3อ่ะทุกคน โอ้โหคืออะไรอ่ะ เอาใหม่ครับผมนะเมื่อกี้พี่อาจจะเข้าเกียร์ช้าไปนะครับไปครับผม เราจะแพ้ Koenigsegg แพ้เบนซ์ได้ยังไง ไปครับผมเกียร์3 4ไป โอ้โหไอ้สองคันข้างหน้าคือแบบ เร็วมากเลยผมเฮ้ยเปิดทางให้พี่หน่อยเปิดทางให้พี่หน่อย ไปแล้วผม เฮ้ยเราแพ้เบนซ์ว่ะทุกคน โอ้โห คันนี้นี่ น่าสนใจครับผมนะ พี่ว่ารอบนี้พี่ขับแบบว่าไม่น่าพลาดนะครับแต่เราก็แพ้เหมือนเดิม ที่1ก็คือ Mercedes AMG 1 นะครับส่วนเรา Bugatti Chiron ได้เป็นอันดับ2ประสิทธิภาพเราก็น่าจะทำได้เท่านี้ครับผมนะไอ้คันแรกเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะแรงกว่าเรานะครับดูทรงอาจจะวิ่งได้ประมาณแบบ400 500นะโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ